สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมมันก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมแม่น้ำคูนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผมจะเป็นบล็อกนิยมสุดก็คือบล็อกขี้มูกหัวปะวงเดือนนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยนำบล็อกวงเดือนมาให้พี่รับชมแล้วนะครับบล็อกวงเดือนก็คือจะมีเส้นริ้ววงเดือนอยู่ตรงนี้ด้านบนเหนือศีรษะบริเวณพื้นเหรียญนะครับผม บล็อกขี้มูกหัวปะก็คือนี่เห็นไหมครับ จะมีเส้นเห็นไหมครับ นี่ เนื้อเกินตรงนี้บล็อกขี้มูกหัวปะเห็นไหมครับก็จะเป็นก้อนเนื้อเกินอยู่เหนือศีรษะของท่านนะครับผมแล้วก็มีวงเดือนนะครับ เนี่ยจะเป็นบล็อกนิยมสุดของเหรียญแม่น้ำคูปีหนึ่งแปดนะครับแล้วก็จะมีที่เป็นกรรมการแล้วก็กรรมการลงยาด้วยนะครับผม นี่เห็นไหมครับบล็อกขี้มูกหัวปะเนี่ยก็จะเป็นแบบก้อนเนื้อเกินที่บริเวณจมูกของท่านนะครับผมเป็นขี้มูกแบบนี้ แล้วก็หัวปะเนี่ยก็จะเป็นแผ่น เนี่ยเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยครับที่เป็นเนื้อเกิน แล้วก็วงเดือนก็คือด้านบนศีรษะเหมือนเดิมเห็นไหมครับ นี่เป็นเส้นริ้ววงเดือนนะครับผม เหนือศีรษะของท่านบริเวณพื้นเหรียญนะครับนี่เป็นที่มาของบล็อกขี้มูกหัวปะวงเดือนนะครับผมจะเป็นบล็อกนิยมสุดในเนื้อทองแดงนะครับนี่ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงไข่นะครับผมด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ ครึ่งองค์นะครับแล้วก็มีชื่อท่านนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับด้านหลังก็จะเป็นอักขระเป็นยันนะครับผมนะครับ จริงๆรุ่นนี้เนี่ยถ้าชื่อรุ่นจริงๆเลยก็คือรุ่นอรหังอรหันต์สัมพุทโธนะครับแต่ว่าในตลาดเนี่ยเขาจะนิยมว่าเป็นนิยมเรียกว่าเหรียญแม่น้ำคูนะครับผมปีหนึ่งแปดนะครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกนิยมสุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผม จดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับเหรียญไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับผมเนี่ยครับเรียบตึงนะครับด้านหน้าเนี่ยองค์ของหลวงปู่เนี่ยจะมีมิติคมชัดนะครับผมส่องดูเข้าที่ใบหน้าของท่านนะครับหลังจากที่เราแยกบล็อกไปแล้วนะครับผมใบหน้าลึกคมชัดนะครับผม ดูเปลือกตาต่างๆนะครับเห็นไหมครับที่มีการแกะให้ซ้อนๆกันนะครับผมร่องแก้มลึกๆนี่บล็อกขี้มูกเห็นไหมครับก็จะเป็นเหมือน ขี้มูกหรือว่าน้ำมูกไหลลงมาจากจมูกของท่านนะครับจนมาถึง ข้างล่างปากเลยไหมครับ นี่หัวปะก็จะเป็นเนี่ยเป็นแผ่นเนื้อเกินแบบนี้เลยครับ ร่องหน้าผากลึกๆนะครับผม นี่จดจำใบหน้าหลังจากที่แยกบล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ ใบหูสองข้างชัดเจนนะครับ เส้นคอตั้งเป็นสันคมชัดนะครับ ไม่ตื้นไม่เบลอรวมถึงลูกกระเดือกเห็นไหมครับ กระดูกไหปลาร้านูนเด่นคมชัด แล้วก็ดูเส้นตรงไหปลาร้าเห็นไหมครับ เนี่ยเขามีการแกะให้เป็นเส้นๆเส้นๆเหมือนรอยย่นของผิวหนังเราครับ นี่ แล้วก็บ่าหรือไหล่ของท่านก็เหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ย แกะให้เป็นเส้นๆเส้นๆเหมือนรอยย่น ของผิวหนังจริงๆเลย นี่ ริ้วจีวรคมชัดนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นบล็อกขี้มูกหัวปะนะครับ เนี่ยครับเขาจะมีเป็นแบบเนื้อเกินเห็นไหมครับ ที่บริเวณสันของสังฆติกับริ้วจีวรตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่จะเป็นเนื้อเกินแบบนี้นะครับผม แล้วก็ผืนสังฆติก็จะมีเส้นเสี้ยนเหมือนเดิมนี่คมๆ เห็นไหมครับ นี่เส้นเสี้ยนคมๆนะครับผมด้านล่างตัวอักษรหลวงปู่ทิมเป็นแท่งคมชัด มีเส้นแตกตรงสระอู เห็นไหมครับ ไปชนกับทอทหารตรงคำว่าทิม นี่ ตรงด้านล่างตัวอักษรเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะเห็นเป็นริ้ววงเดือนลางๆนะครับ แทรกอยู่ เห็นไหมครับ นี่ริ้ววงเดือนบางๆ แทรกอยู่ที่ตัวอักษร นี่เห็นไหมครับ เส้นแตกตรงสระอูวิ่งไปหาทอทหาร ริ้ววงเดือนแทรกอิสริโก ตรงกอไก่ ก็จะมีเส้นแตกวิ่งมา มาชนขอบนะครับผม นี่แบบนี้นะครับผม นี่ เวลา การแกะบล็อกสมัยก่อนนะครับ เขาจะชอบแกะให้มีเป็นแบบติ่งหนามเกินออกมานะครับผม ที่ตัวอักษรเห็นไหมครับ ตรงกอไก่ นี่เป็นติ่งหนามออกมาเล็กๆ แบบนี้นะครับผม ขอบเหรียญเนี่ยก็จะเป็นสองชั้นนะครับ ด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับ นี่ตั้งเป็นสันคมชัดเจนนะครับ ดูเส้นกระแสเหรียญพื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผมริ้ววงเดือนด้านบน นี่ ขี้มูกหัวปะวงเดือนนะครับผม พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผม ขอบจะเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ มีเส้นรอบวงด้านในแล้วก็เป็นขอบเหรียญด้านนอกนะครับผม พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ เริ่มดูที่รูเจาะเหรียญปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับผม แล้วก็มีบ่าหรือว่ามีบั้งใต้หูเหรียญนะครับผม นี่ ตรงช่วงนี้นะครับ บ่าหรือว่าบั้งนะครับ นี่มีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ แล้วก็ตรงขอบเหรียญเนี่ยจะมีเป็นเหมือนคล้ายกับรอยแทงตะไบเห็นไหมครับ นี่ คล้ายกับรอยแทงตะไบแบบนี้นะครับ นี่ ตัวอักขระรวมถึงตัวยันนูนเด่นคมชัดนะครับ ตรงขมวดยันด้านบนเนี่ยจะมีเส้นโค้งหนึ่งเส้นตรงนี้ แล้วก็จะมีติ่งเนื้อเกินสองจุดนะครับ ด้านในตัวอักขระตัวนี้แล้วก็อยู่เหนืออักขระนะครับผม เห็นไหมครับ เส้นโค้งนี่ที่ขมวดยันด้านบน เนี่ยมีจุดไข่ปลาตรงกลางหนึ่ง แล้วก็เหนืออักขระหนึ่งนะครับผม นี่ ตัวยันตั้งเป็นสันคมชัดเห็นไหมครับ ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับผม นี่ดูเส้นกระแสเหรียญที่ ที่ไหลยืดๆเห็นไหมครับ นี่ นี่เส้นกระแสเหรียญที่ไหลยืดๆนะครับ นี่ช่วยให้พิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับผม ที่ระลึก ในงานฝังลูกนิมิตตรงข้างล่างฟอฟันนะครับ อ่าข้างล่างตรงคำว่าฝังนะครับ เนี่ยฟอฝาครับจะแกะเหมือนเป็นสระอูลางๆเห็นไหมครับ นี่ฝังลูกนิมิตนะครับผม วัดแม่น้ำคูตัวอักษรจะต้องเป็นแท่งคมชัดแบบนี้นะครับแล้วก็เส้นกระแสเหรียญที่ยืดไหลเนี่ยเนี่ยตามตัวอักษรนะครับก็จะช่วยให้พิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่รุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะครับผมหรือว่าเหรียญแม่น้ำคูนะครับ นี่ จังหวัดระยองเห็นไหมครับ นี่เกิดจากแรงปั๊มกระแทกไหมครับยืดๆไหลๆแบบนี้ ช่วยพิจารณาได้ง่ายนะครับผม นี่รูเจาะปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ขอบตัดนะครับก็จะเป็นการตัดและฉีกขาดนะครับผม นี่ ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดตัวฟันตัดจะเป็นร่องเป็นบั้งนะครับ บางจุดตัดได้เกือบสุดนี่ เห็นไหมครับนี่ นูนต่ำนูนสูงสลับกันนี่ตรงนี้จะเป็นบั้งเป็นร่องชัดเจนเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ตรงปลายเล็บผมนะครับ นี่ครับ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดตัวฟันตัดเป็นร่องเป็นบั้งเป็นขีดชัดเจนเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมมันก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับแม่น้ำคูนะครับบล็อกนิยมสุดบล็อกขี้มูกหัวปะวงเดือนนะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ